สวัสดีครับพบกับช่างโรงกลึง .com วันนี้มาดูตัวอย่างการ เจาะรูตามแนวเส้นรอบวง กันนะครับโดยเครื่อง กัดแมนนวล ในการเจาะรูตามแนวเส้นรอบวงหลายๆรูตามรูปนี้นะครับ ในแบบงานถ้า จะต้องเจาะกันจริงๆเนี่ยเราคงต้อง คำนวณนะครับตำแหน่งต่างๆครับโดยใช้ หลักการของ ไซน์คอสนะครับหลักการของตรีโกณมาช่วยในการ คำนวณเพื่อหาตำแหน่งของรู แต่ถ้าหากเรามี DRO ก็คือ Digital Readout นะครับ ของเครื่องกัดที่สามารถคำนวณ ตำแหน่ง ของ ระยะตำแหน่งรูต่างๆบนเส้นรอบวงได้เนี่ยก็จะช่วยให้การทำงานนั้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการใช้งานเครื่องกัดแบบแมนนวลได้อย่าง มีประสิทธิภาพ นะครับเดี๋ยวเรามาได้ดูกันซึ่งครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ปั้นเพียรเอนจิเนียริ่งโดยอาจารย์ลูกหมีที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำเอื้อเฟื้อข้อมูลในการถ่ายทำครั้งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ทำกันยังไง
อ๋อ
เอาว่ามาแล้ว
คือเริ่มจาก วิธีการเจาะเนี่ยครับโดยไม่ต้องขึ้นโรตารี่ก็ใช้เนี่ย ดูที่ PCD งานก่อน PCD 36นี่ครับใช้ linear ก็เข้าที่โปรแกรมนี้ครับกระจายตัวนี้เราเรียกโปรแกรมกระจายแล้วก็ไปจะขึ้นคำ center ก็คือ center งานกับนี่ต้องเข้า center ก่อน
เข้า center งานเดี๋ยวขอดูที่
พอเสร็จแล้ว
center งานก่อนนะครับ center งานก็คือที่ตรงนี้ทำโยกเจาะลงมาหน่อยครับว่า center อยู่ตรงไหนตอนนี้เราเซตศูนย์นะครับเสี่ยงด้วย ตัว dial เราจะหมุนจะเช็คแล้วก็คือตอนนี้
งานเข้ากลาง
ศูนย์
center พอดี
ครับศูนย์ของเครื่องอยู่ตรงกับศูนย์ของงานว่า
ครับผมแล้วก็ มาที่โปรแกรมต่อครับ CT ครับหมายถึง center ครับ
CT Center ครับ
นะฮะ ทีนี้มันเป็นศูนย์อยู่แล้วเราเซตไปแล้วเรียบร้อยก็ข้ามเลย กดลงกดลงข้ามเลยตัวนี้ di ครับ diameter ครับตัวนี้ก็คือ PCD นั่นเอง
CT diameter
PCD 36พิมพ์เลยครับ
อ๋อก็คือ36
กดเลยครับ36 36 enter
ใน PCD ครับ
อันนี้ได้ครับลงมา number ถึงว่าจำนวนรูครับ
มันรูของรอบวง36นี้
จำนวนรูทั้งหมด นะฮะคือมัน16ครับ มัน 16รูทั้งหมด16รูจำนวน16รูแต่ถ้าจะให้ครบรอบพอดีมันต้องเป็น17เพราะว่ามันจะซ้ำรูแรกอีกรูนึงอีกรอบ
มันบอกว่า ครับ
ก็คือใส่17ไป
7 รู
17ที่ไหน 17 enter แล้วข้ามมา
นะ Enter ตามมา
อันนี้ ST หมายถึงว่า start angle องศาเริ่มต้นอยู่ที่0องศาครับอยู่ตรงนี้เลย
องศาก็คือที่
0 องศาอยู่มุมนี้
ตรงนี้
โอเค
ครับ
0องศา enter แล้วก็ข้ามเลย จุดจบ
ก็ที่
N N N ก็เป็นวนมา 360 หนึ่งรอบ360องศา
วนหนึ่งรอบ เอาสัก360องศา
โอเค enter แล้วก็ข้ามมาเริ่มเลย
เริ่มเลยเพราะฉะนั้นรูแรกนะครับรูที่หนึ่งก็จะต้องเป็น x
ใช่
18 y 0
เพราะว่า36หาร2มันได้18
18ครับเพราะฉะนั้นจะต่อรู บนนี้นะครับก็มารูแรกก็ที่ y 0 x 38นะครับ
วิ่งเข้าหาศูนย์ครับตอนนี้
เราก็ขยับตรงนี้เมื่อกี้มันเป็น18ก็ขยับให้เป็น0ครับ 0ปั๊บ0 โอเค0ปุ๊บลงมาดู หยุดเครื่องก่อนครับเดี๋ยวลงมาดูครับว่าปลายของดอก คำศูนย์ก็จะมาอยู่ที่ทางด้านขวาคือ x 18 y y 0 จากนั้นเราก็จิ้มหนึ่งรูก่อน
ครับผม
จิ้มปุ๊บ จากนั้นก็จะไปรูที่
รูต่อไป
รูต่อไปก็ก
กดลงครับ
ดลงปั๊บ
แล้วจะขึ้นมาเป็น ต่อไปเลย
ก็คือจะได้ x ที่ 1.37 กับ
นะฮะมันก็จะเป็นรูนี้
รูแล้วเลยครับ
ต่อไปเป็นรูนี้ครับรูนี้
รูนี้นะครับ x ก็
วิ่งเข้าที่ศูนย์
ขยับเข้าที่ศูนย์ ต่อ y ตรงนี้ก็ได้รูที่สอง
ตอนนี้ นะฮะไม่จำเป็นต้องไปเลย
ครับ แต่ว่าจิ้มรูที่สองขอดูแป๊บนึงตรงนี้ก็ จะมีเห็นว่ามีรูที่หนึ่งกับรูที่สอง ต่อไปก็รูที่สามรูที่สามอยู่ตรงไหนครับในแบบ
นี่ครับรูที่สาม
รูที่สามปุ๊บเรากดตรงปุ๊บมันก็จะบอกตำแหน่งรูที่สามก็ขยับไปเท่าไหร่แล้วก็ขยับไป
นะฮะ ที่ศูนย์อย่างเดียว
ที่ศูนย์ทั้ง x ทั้ง y ให้เข้าศูนย์ ปุ๊บ แล้วปุ๊บเข้ามาจะเจาะรูที่สาม ครับ ก็จะได้สามรูแล้วนะครับจากนั้นก็ทำไป
จนครบแบบ
ก็ตอนนี้ number 3อยู่นะครับที่หน้าจอ
เข้าไปเรื่อยๆ
เป็น number 4
ข้ามเลยก็ดี ข้ามไปเดี๋ยวเขาเสร็จแล้วเที่ยวมาไหนอีกรอบเลย
ครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะข้ามไปถึงรูที่ 16กับ17นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตอนนี้พัก
รูที่ 16
ครับมา ดูกันต่อนะครับกับรูที่16อันนี้ผ่านรูที่16แล้วรูที่16อยู่ตรงไหนนะครับในแบบ
อยู่นี่ครับรูที่ 6แล้วลองไปที่17อันสุดท้าย
อยู่ตรงนี้ ไปที่ 7ครับก็จะไปซ้ำกับรูที่รูแรกรูที่1ครับรูที่17ครับขยับไปให้ที่
รูแรกเลย
x y 0ก็จะตรงกับรูที่7ก็คือรูที่ 1ครับตรงกับรูแรกมา
นะฮะ
ขอยับปั๊บก็จะมาตรงกับรูที่ 1รูที่1ปั๊บก็เท่ากับครบรอบของการทำงาน
มา ที่หนึ่ง
จากนั้นยัง
ถ้าเกินถ้ากดเกินเนี่ยมันตั้งไว้ที่7ถ้ากดเกินจะขึ้น over
โอเวอร์แล้ว
อันนี้ก็คือสุดแล้ว
แล้วก็ครบรอบของวง PCD ที่36ครับต่อไปมีทำ
หนึ่ง PCD
PC ที่
นี่ครับ 22 10 ลูแต่อันนี้เป็น10 ลู
22 ก็ใช้ อีก 10รูนะครับเดี๋ยวลอง เราดูได้ว่าเข้าไปทำยังไงแต่ว่า
ออกเริ่มต่อเลยออกจากโปรแกรมก่อน
เริ่มใหม่ ครับ
ออกเข้าหน้าเดิม
มาต่อกันนะครับ
ออกจากโปรแกรมนะครับออกจากโปรแกรมแล้วจะเป็นอย่างนี้
อันนี้คือเริ่มใหม่
ทีนี้เราเข้าไปการ center ก่อนก่อนที่จะเริ่มใหม่
เข้าไปเริ่มที่ center ก่อน นะครับเข้าไปที่
center เลย
00นะครับ ตรงนี้ก็ติดปุ๊บก็อยู่ที่00หน้าจอก็เป็น00แล้วครับ x y 00
ครับ ต่อไปเรา PCD 22 10 รู
CC 22ครับ
เข้าเหมือนเดิมครับ
กด
เรากระจาย
ใจก็คือวง
ขึ้น CT
CD
อันนี้ข้ามไปเลย
Enter ก็ตอนนี้เป็น
Enter
center อยู่แล้วก็กด Enter ก็ผ่านเลย
Enter แล้วข้ามเลย อันนี้เปลี่ยน diameter
ครับ diameter
PCD มัน 22
22ในเป็น22นะครับปั๊บ กด 22
ไปแล้ว 22
Enter
โอเคได้ผ่านกด
ครับกี่รูครับอันนี้บอกในแบบว่า10รู
จำนวน 10 รู 10รูแต่เราใส่11เพราะว่ามันต้องวนซ้ำอีกรอบหนึง
ตามหนึ่งรอบครับ
ก็เป็น11รู
Enter
ทีนี้ SC Start Angle เหมือนเดิม
แล้วก็ที่มุม
0องศา
0ครับผม Enter
Enter แล้วก็ข้ามเลย
ก็จบที่มุม360องศา Enter
360ข้ามเลย เริ่มต่อได้แล้ว
ก็เริ่มเจาะได้เลยก็ได้เป็นเหมือนเดิมกันนะมาดูรูที่หนึ่งกันนะครับรูหนึ่งรูเดียวกัน รูที่หนึ่ง ศูนย์ปั๊บเดี๋ยวขออนุญาตช้าๆอยู่นี่ลองจิ้มหนึ่งรูครับ จิ้มปุ๊บอยู่ดูนิดนึงนะครับตอนนี้ก็จะมาดูได้รูที่หนึ่งแล้วครับ ของวงในวง22 มิล ครับที่ผ่านมาก็เป็นตัวอย่างการเจาะรูเป็นวงเป็น pattern วงกลมนะครับโดยใช้
นี่
ตัว
โปรแกรมนี้ครับดาวกระจาย
ใช้คอนเทนเนอร์ตัวนี้
นะครับมีเยอะ
มีแต่ว่าหลังไว้ดูวันนี้ต้องขอบคุณช่างโลดมากครับจากปั้นเดียนเอนจิเนียริ่ง นะครับขอบคุณครับ
จากวิดีโอที่ผ่านมาก็หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับ ความรู้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้นะครับถ้าเผื่อใครมี DRO รุ่นนี้อยู่ก็ หวังว่าคงเอาไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งต้องขอขอบคุณปั้นเพียรเอนจิเนียริ่งและช่างโลดไว้ณที่นี้ขอบคุณครับ